โอเค เราลองเล่นกันเลย เขาเล่นเป็นโหมด free battle เออเดี๋ยวนะอันนี้รู้สึกว่ามันจะเพิ่มได้เหมือนกันนะ มันเพิ่มหน่อย กดอะไรเพิ่มเหรอ มันเพิ่ม โอ๊ยช่างเถอะ เราน่าจะเลือกตัวละคร เป็น โคอิซุมิดีกว่าโคอิซุมิโคอิซุมิ
かしこまりました。
แล้วก็ เอาซิสเตอร์ ไม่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  เอา เอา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 นี่ดีกว่า
私の番だね。
สุริยา แล้วก็ ฝ่ายตรงข้าม
私でいいですか？
สงสารนะ
私でいいですか？
พี่กูรู้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแน่นอนแต่เดี๋ยวขอ เคียวเลย
俺の出番なのか？
私でいいですか？
เล่นเป็นด่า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 นเล่นเป็นด่านดีอะไรดีนะ เล่นเป็นด่านอะไรดีนะ ด่าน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  โอ้ตอนนี้ว่า โอ้ โอเค
お手柔らかに。
One ไฟ ไฟได้ นี่แหละนี่อุ้ย คือนี่นะเหมือนเด็กเลยอ่ะ
やりますね。
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่เกิดต้องลงมานอนแล้ว
やりますね。
อี
そこ見切れますか。
เฮ้ยโดนด้วยอ่ะ โดนด้วยอ่ะ โคอิซุมิโคอิซุมิโคอิซุมิ ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุกลุกทำไมลุกทำไม
やりますね、やりますね。
ไม่มีทางล่วงหรอก นอกจากพลังมันจะแรงจริงๆอะนะ ไอ้ไอ้เขียว พี่ โอ้เขียวลอยสูงได้ ไอ้เขียว โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หมันไส้ว่ะ หมันไส้หน้าหมันไส้จริงหมันไส้หมันไส้เว้ยหมันไส้ หมันไส้
ここからが勝負です。
โคอิซุมิหมันไส้เคียวนะ
いきます。
เพราะว่าโคอิซุมิชอบฮารุฮิ เหรอไม่รู้ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปเอาของดีแป๊บ เอฟ พี เอฟ พี เพิ่ม เอฟ พี เพิ่ม มา โคอิซุมิเหรอโคอิซุมิ ของเราก็เป็นโคอิซุมิอยู่นี่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เคียวไปไหนจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน ใช้กระเป๋าฟาดหน้าคนอื่นแบบไม่ดีนะเคียวนี่ ไร้มารยาทจุงเบยอะ เป็นยังไงเคียวสมน้ำหน้า <laughs> เคียวโดนเล่นหนักเลยนะนั่นน่ะ อย่านะเฟ้ย โหแรง
逃がさないよ。
เอาเอาพลังไป อย่าเอาเฮ้ยให้ใครกินวะ โอ้โหโคอิซุมินิสัยไม่ดี โคอิซุมินิสัยไม่ดีรังแกผู้หญิง เคียวเคียวเคียว เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ไอไอไอจอห์นสมิธ จอห์นสมิธ จอห์นสมิธ สม เฮ้ยทำไมเคียวได้วะ อาจจะ ไม่มีทางมา โอ้เสียงแบบนี้มันเสียง ยังไงก็ไม่รู้ เกลียดเคียวมากตอนนี้ ไอ้เคียวเร็ว ไอ้เคียวไอ้เคียวไอ้เคียว โอ้โห ดูลงลงลงโอ้ พลังของไอ้นี่ก็ดีเหมือนกันนั่นเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าลุกดิอย่าลุก ลุกได้ยังไงอะ ไหนไหนอีกแล้วอีกแล้วโคอิซุมินิสัยไม่ดีอีกแล้วอะ
どけ。
ไอ้เขียวเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขียวเขียวอย่าอย่าอย่าใจเย็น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 ใจใจใจเย็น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 ใจบอกให้ใจเย็นไงทำไมไม่ใจเย็นทำไมไม่ใจเย็น เอ้ยเหลือแล้วตัวเดียวเหรอ
いきます。
อย่านะ อ้าว โอ้โห
大丈夫ですか？
อาฮะแพ้เลยอ่ะโอ้โหผมสิ้นหวังเลยครับโอ้โหไม่ผมแพ้อย่างเงี้ย ผมว่าอ่อนไงก็เลยแพ้ โอเคเราเรามาลอง ลองแบบตัวตัวได้ไหม ไม่ต้องหรอก จะเป็นคุอิซุมิ เอาฮารุฮิเป็นพวก จะ เคียวกับ
私でいいんですか？
กับ กับกับกับอะไรวะจำไม่ได้ละขี้เกียจจำ โอเคพอเหอะจบเหอะจบจบอย่าเพิ่งเล่นเลย บ๊ายบาย